มาดูไพ่จะเตือนอะไรนะสามสิ่งที่ต้องระวังภาพรวมในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ลักษมีนะครับระวังในเรื่องของ การลงทุนนะพลังงานในเรื่องของการลงทุนนี้บ่งบอกอะไรนะบ่งบอกเรื่องของการลงทุนกับคนลงทุนกับงานลงทุนกับเงินนะสามสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คุณต้องระวังให้เยอะลงทุนกับงานนะคือการลงทุนกับ การที่เราจะต้องทำงานทำธุรกิจต่างๆก็ต้องมีความรอบคอบมีการวางแผนที่ดีนะลงทุนกับ เงินนะก็การเสียเงินเอาเงินไปใช้นู่นใช้จ่ายนี่นั่นนะเอาเงินไปลงทุนดีกว่าเอออยากจะเอาใช้จ่ายตามใจตัวเองอย่างเดียวก็ไม่ดีนะหรือลงทุนกับคนการไว้ใจคนมากเกินไปการไว้ใจคนที่ ไม่ดีเออทำให้มันเหมือนเป็นภัยเสียเงินเสียทองกับคนอีกนะหรือเสียเวลากับคนคนนั้นอีกก็ต้องคัดกรองคนดีๆเข้าหาในชีวิตตัวคุณด้วยนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น กามเทพนางรตีนะกามเทพและนางรตีนะระวังความหลงไหลนะเออหลงไหลในเอ่อคารมคนหลงไหลในเอ่อเรื่องของความรักก็ได้ด้วยนะบางทีเรื่องความรักเข้ามาความรักทั้งดีและก็ไม่ดีความรักที่เอ่อลวงหลอก ก็ต้องระวังเหมือนกันรวมไปถึงความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรอบข้างผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆบางครั้งมีคนมาขายฝันนะเออบางครั้งมีคนมา ชวนร่วมทำธุรกิจถามว่าทำได้ไหมเขาทำได้แต่มันก็ต้องดูตามรายบุคคลเหมือนกันว่าเขาทำจริงๆหรือเปล่าเออบางทีมันเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ สามไพ่ขึ้นในเรื่องของนิพพานนะครับระวังในเรื่องของพันธะอืมพันธะในเรื่องของใจเออพันธะในเรื่องของเอ่อเรื่องราวในอดีตที่คุณเคยผิดพลาดนะต้องปล่อยวางนะคือไพ่ขึ้นนิพพานคือต้องปล่อยวางเรื่องทุกอย่างไปให้ได้ความผิดพลาดก็ทั้งหลายก็แล้วแต่มันเป็นพันธะในจิตใจมันเป็นสิ่งที่มันแบกรับไม่สามารถปล่อยวางได้ก็ไม่ดีนะมันทำให้คุณไม่มีพลังงานในการก้าวเดินไม่มีพลังงานในการทำงานต่อยิ่งคุณทำงานที่มันต้องใช้แรงกายแรงใจเนี่ยพลังใจก็เป็นจุดหลักสำคัญที่จะทำให้เกิดความสำเร็จนั่นเองนะครับ
มาดูเรื่องของ
คำเตือนนะไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นหริหระนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของเอ่อระวังในเรื่องความแตกต่างต้องดูเรื่องของความแตกต่างด้วยในเรื่องของความสัมพันธ์หรือคุณไม่ชอบความรักแบบไหนคุณจงชัดเจนในตัวเองนะอย่าไปฝืนกับความรักเรามีความรักเพื่อมีความสุขเรามีความรักเพื่อจะเจอเกิดความสบายใจไม่ใช่ว่าเอาเวลาไปเสียใจเอาเวลาไปคิดมากนะเออก็ต้องมีการคัดกรองในเรื่องความรักให้ดีนะเราระวังในเรื่องของความแตกต่างก็คือการที่คุณต้องรู้จักว่าคุณอยากได้ความรักแบบไหนหรือการน้อมรับเอ่อในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่มันแตกต่างกันบ้างไม่ใช่ว่าเลือกเยอะจนเกินไปอันนี้ก็ไม่ดีไม่ควรก็หาความพอดีในเรื่องความรักให้ได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเปอร์เซ็นต์ก็จะลดได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนนะไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็น นรสิงห์นะครับไพ่ขึ้นพลังงานของการระวังการถือดีนะไพ่ขึ้นถือดีคือมันเหมือนไม่ฟังใครนะบางทีมีคนเตือนมีคนมาให้คำปรึกษาในเรื่องของความรักหรือบางทีความรักเข้ามาแล้วนะทั้งสองฝั่งสองฝ่ายทั้งความรักใหม่ทั้งรักเก่าเนี่ยบางทีมัวแต่คิดเยอะมัวแต่คิดเยอะเกินไปเนี่ยนะมันถือว่าเอ้ยคอยให้ความรักเข้าหาคุณดีกว่าบางครั้งก็ต้องเข้าหาด้วยบางครั้งคุณก็ต้องตัดสินใจให้มันเฉียบขาดด้วยนะมันจะกลับกลายไปทำให้ เกิดเรื่องแย่ๆเรื่องไม่ดีหรือบางคนอ่ะบางคนที่เรากันไม่ใช่เป็นคุณก็ได้นะเออบางคนนะเออมันเหมือนกับว่า เก็บไว้ทั้งสองฝ่ายหรือทั้งรักเก่าทั้งรักใหม่เข้ามานะดูมีเสน่ห์ซะเยอะเกินเนี่ยสุดท้ายแล้วไม่ได้สักทางเลยนะเออทำให้สูญเสียความสัมพันธ์ด้วยก็ต้องระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนนะไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นมัตสยวตารนะไพ่ขึ้นในเรื่องของเอ่อ ระวังความเชื่อใจนะบางทีมันเป็นเรื่องของคำพูดนะเชื่อใจในคำพูดเชื่อใจในการกระทำบางอย่างมันเชื่อเกินไปบางอย่างมันต้องมีการเปิดใจมีการพูดคุยกันมีการถามไถ่กันบางทีมันเหมือนคิดเอาเองเออเองก็ได้เหมือนกันนะครับหรือการเชื่อใจมาจากการเชื่อใจคนอื่นเออเชื่อใจคำพูดคนอื่นโดยที่ไม่ได้คุยกับคนที่คุณคุยด้วยเลยนะไปตัดสินใจไปเออเอาหอหมกไปหมดแล้วเนี่ยมันทำให้คุณเข้าใจผิดพลาดในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างไปได้เลยทำให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความรักที่มันจะชัดเจนอยู่แล้วก็ยิ่งมันชัดเจนก็ไปใหญ่จากตัวคุณเองด้วยเช่นกันนะระวังให้ดีแล้วเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนนะไพ่จะเตือนคนมีคู่ว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นพระอัศวินนะไพ่ขึ้นระวังในเรื่องของการไม่ดูแลเอาใจใส่เออระวังในเรื่องของการดูแลระวังในเรื่องของการเอาใจใส่ในเรื่องเล็กๆน้อยๆระวังในเรื่องของความเข้าใจผิดอืมระวังในเรื่องของการเมินเฉยนะมัวแต่ทำงานมัวแต่ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะลืมใส่ใจคู่ครองนะลืมใส่ใจแฟนของคุณมันทำให้เกิดความงอนกันบ่อยเออมันเลยทำให้เกิดปัญหาบ่อยๆและทำให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องความหวานชื่นมันก็ลดลงไปได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ เรามาดูในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังนะที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องการได้งานลดลงนะครับไพ่จะเตือนว่าอะไร ไพ่ขึ้นเป็นโมหินีนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการลวงหลอกนะระวังเรื่องการลวงหลอก มันได้ทั้งเรื่องการหลอกตัวเองนะหลอกตัวเองว่าทำอย่างนั้นได้ทำแบบนี้ได้ต้องหาคนให้คำปรึกษาหรือการถูกลวงหลอกหรือการเชื่อคนง่ายเกินไปหรือการไปสมัครสอบคุณคุยคนนู้นคนนี้นะทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจเออต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะในเรื่องของการที่จะเพิ่มโอกาสนะมัน คือสิ่งที่คุณต้องมั่นใจตัวเอง และหากคุณไม่มั่นใจตัวเองเนี่ยมันทำให้คุณลดเปอร์เซ็นต์ลงไปได้ หรือการที่คุณหลอกตัวเองว่าคุณเก่งทุกอย่าง มันทำให้คุณพลาดในการพัฒนาตัวเอง หรือพลาดในคำแนะนำดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นกัน ก็ต้องอย่าทะนงตัวอย่าทะนงตัวเองจนเกินไปทำให้สูญเสียโอกาสในเรื่องงานด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสิ่งที่ต้องระวังที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์ลดในเรื่องของงานเติบโตเนี่ยลดลงไปเออเดี๋ยวดูซิไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้างนะ ไพ่ขึ้นเป็นพระอัศวิน พระอัศวินเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของ โอกาสนะ แต่พอสิ่งเป็นสิ่งที่ไพ่จะเตือนเนี่ยนะ เป็นพลังงานของการที่ คนที่จะเข้ามาทำให้ปัญหามันบังเกิดขึ้นในเรื่องงาน ในเรื่องของปัญหาที่มากับผู้คน การไปช่วยเหลือคนที่ไม่ดูหน้าดูหลังนะ บางทีเขามาหาผลประโยชน์กับตัวคุณทำให้คุณสูญเสียในเรื่องงาน สูญเสียในเรื่องโอกาส สูญเสียในเรื่องของชื่อเสียงนะครับ การจะคบคนในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดี เพราะจะมาพร้อมภัยนะ เพราะจะมาพร้อมของปัญหานะ ทั้งเสียเรื่องของการถูกจับตามองจากผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ ทั้งในเรื่องของการระวังทำให้สูญเสียเงินได้ด้วยเช่นกัน ก็ต้องระมัดระวังให้ดีในการคบคนในเรื่องของในสถานที่ทำงานด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าระวังนะครับ เงินจะหมดไปกับอะไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเงินหมดไปกับนี่ไพ่ขึ้นเป็นการขอเออระวังมีคนมาหยิบยืมเงินนะเนี่ยนะเออในช่วงนี้ก็ใจต้องแข็งๆหน่อยเออบางทีมันมีคนน่าสงสารเป็นทั้งญาติเป็นทั้งคนใกล้ตัวเป็นทั้งคนที่คุณทั้งรู้จักไม่รู้จักในช่วงนี้นะเออจะมีคนเข้ามาแบบมาขอพึ่งบุญของตัวคุณนะครับถามว่าคุณช่วยได้ไหมก็ช่วยได้แต่ก็ต้องระวังว่าจะไม่ได้คืนเหมือนกันนะเราก็ทำให้คุณสูญเสียเงินทั้งที่เอาเงินไปใช้อย่างอื่นจะดีกว่านะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของ ปริญญานะเออหมดไปกับอะไรหมดไปการเรียนรู้การศึกษาในช่วงนี้คุณมีแพลนมีแผนในการที่จะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าหรือการเรียนใครเรียนอยู่มีเรื่องรายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้นหรือรายจ่ายในเรื่องของการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหรือการที่ไปจ่ายค่าเทอมเออให้กับลูกๆหลานๆเออก็มีโอกาสที่จะต้องมีเรื่องรายจ่ายเกี่ยวกับการศึกษานั่นเองนะครับสามไพ่ขึ้นในเรื่องของ เชือกมั่นคงนะเชือกพิรอดนะครับไพ่ขึ้นรายจ่ายมากับในเรื่องของรายจ่ายที่มันเป็นเรื่องของหนี้สินรายจ่ายที่มาในเรื่องของอ่ารายจ่ายชีวิตประจำวันที่มัน เป็นเรื่องของหรูของแพงเออเป็นของหรูของแพงที่มัน บางครั้งที่ไม่ต้องจ่ายก็ได้อย่างเช่นซื้อเสื้อผ้าเออเสื้อแบรนด์ต่างๆเออบางทีลดสเกลลงมาไม่ต้องที่มันแพงจนเกินไปเอาพอที่แบบใส่ได้เออพอที่มันโอเคกับตัวคุณเองในช่วงนี้ดังนั้นมันทำให้มันเป็นเรื่องรายจ่ายที่มันฟุ้งเฟ้อเกินไปเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ